ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงอีกครั้งหลังตลาดเปิดรับความเสี่ยงมากขึ้น
ถ้าคุณนั้นยังไม่รู้ว่าจะเทรดที่ไหนบัญชีประเภทไหนดี ลอง XM อันตโลสิ บัญชีเทรดสเปรดต่ำจากทางโบรกเกอร์ XM ที่จะทำให้การเทรดของคุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น เปิดบัญชีง่ายแค่ 3 นาที แถมโปรโมชั่นเยอะ มี Welcome Bonus สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีเทรดมาก่อนถึง 30 ดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่ต้องฝากเงิน พร้อมกับโบนัสเงินฝาก 50%ไม่มีค่าธรรมเนียมฝากถอน 15 ปีแห่งการเป็นผู้นำ 15 ล้านนักเทรดทั่วโลกที่ไว้วางใจกับโบรกเกอร์ XM แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงอีกครั้งในวันจันทร์นะครับหลังแรงหนุนในช่วงต้นวันจากความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย
อืม
เริ่มคลี่คลายนะครับขณะที่ตลาดนั้นกลับมาเปิดรับความเสี่ยงมากขึ้นโดยดัชนีดอลลาร์สหรัฐหรือว่า DXY นั้นลดลงเล็กน้อยอยู่ที่ 0.03% มาอยู่ที่ประมาณ
อืมครับ
98.39 นะครับหลังจากที่เคยปรับขึ้นระหว่างวันขณะเดียวกันนะครับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังคงกดดันดอลลาร์ด้วยโดยดัชนี ISM ภาคการผลิตนะครับเดือนธันวาคมลดลงสู่ระดับ 17.9 นะครับต่ำกว่าที่คาดไว้แล้วก็ยังเป็นการหดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 10 แล้วนะครับสะท้อนภาพกิจกรรมทางธุรกิจที่ยังอ่อนแอลงนะครับแม้เจ้าที่เฟดเนี่ยยังคงมองว่าเศรษฐกิจโดยรวมนั้นแล้วก็ตลาดแรงงานยังคงทรงตัว
อืม อา ซึ่งตลาดนะครับกำลังจับตาดูข้อมูลสำคัญนะครับที่จะประกาศของสหรัฐนั่นเองนะครับในสัปดาห์นี้เนาะทั้ง
ครับ
ISM ภาคการบริการนะครับตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับแล้วก็รวมไปถึงการรายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรด้วย
อืม ครับผม
นะครับซึ่งก็อาจจะกำหนดทิศทางของ DXY ได้ในช่วงนี้ละกันนะครับไปดูกันต่อที่เงินปอนด์นะครับสำหรับเงินปอนด์เนี่ยก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับหนุนทำให้คู่เงินอย่าง
อืม
GU นั้นมีการขยับขึ้นมากกว่า 0.29%
ครับ
นะครับกลับมายืนใกล้ระดับที่ 1.35 นะครับได้นะครับหลังจากมีการดีดตัวนะครับจากระดับต่ำสุดของวัน
อืม
นะครับโดยรับหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับแล้วก็บรรยากาศการเงินนะครับหรือว่าการลงทุนเนี่ยที่พี่เอ็มบอกก็คือเปิดรับความเสี่ยงมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับผม
อย่างไรก็ตามนะครับตลาดการเงินเนี่ยก็ยังคงติดตามแล้วก็คาดการณ์ว่าตัวธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE นะครับจะมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับอย่างน้อย1ปีในปีนี้นั่นเองนะครับขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจนะครับของประเทศอังกฤษเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่พอสมควรนะครับทำให้ทิศทางของเงินปอนด์เนี่ยก็อาจจะยังคงเคลื่อนไหวตามทิศทางหรือทางเทคนิคได้นะครับผม
ส่วนค่าเงินยูโรนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐหลังข้อมูลภาคการผลิตของสหรัฐนั้นอ่อนแอกว่าที่คาดนะครับหนุนให้คู่เงินอย่าง
อืม
EU นั้นฟื้นตัวขึ้นมาเคลื่อนไหวใกล้ระดับที่ 1.170 นะครับหลังดีดขึ้นจากจุดต่ำสุดระหว่างวันบริเวณที่ 1.1659 ครับโดยแรงหนุนหลักก็อย่างที่บอกไปก็มาจาก
ครับผม
ตัวเลข PMI ที่ต่ำกว่าคาดนะครับก็
ใช่นะครับ
สะท้อนภาคการผลิตสหรัฐที่ยังอ่อนแอส่งผลให้แรงซื้อดอลลาร์เนี่ยชะลอตัวลงแล้วก็หนุนให้ค่าเงินยูโรฟื้นตัวนะครับซึ่งในเชิงนโยบายการเงินความแตกต่างระหว่างเฟดแล้วก็
อา
ECB นั้นนะครับยังคงเอื้อให้ยูโรโดยตลาดคาดว่าเฟดนั้นจะมีแนวโน้มผ่อนคลายนโยบายต่อไปขณะที่ ECB เนี่ยถูกมองว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยครับท่ามกลางเงินเฟ้อที่ใกล้เป้าหมายโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยนักลงทุนก็จับตาดูข้อมูลเศรษฐกิจฝั่งยูโรโซนโดยเฉพาะดัชนี
อา
PMI ภาคบริการแล้วก็ PMI รวมนะครับรวมถึงเงินเฟ้อ HICP เบื้องต้นอีกด้วยซึ่งจะเป็นปัจจัยกำหนดทิศทางยูโรในระยะสั้นนะครับ
อานะครับ ครับผมไปดูกันต่อที่เงินเยนนะครับสำหรับเงินเยนเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับแล้วก็ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดนะครับในกลุ่มสกุลเงิน G10 นั่นเองนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่เปิดรับความเสี่ยงมากขึ้นนะครับแล้วก็มาจากความไม่แน่นอนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นในเรื่องของเวเนซุเอลาที่สหรัฐนั้นเขาได้ไปจับตัวของคุณมาดูโรนะครับผมซึ่งแรงหนุนสำคัญเนี่ยก็มาจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับญี่ปุ่นเนี่ยที่มีการปรับตัวสูงขึ้นโดยผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนนะครับพันธบัตรรัฐบาลอายุ
ครับ อืม ครับ
10 ปีเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นสู่ระดับที่ 2.12%นั่นนะครับซึ่งก็เป็น
ครับ
จุดสูงสุดนะตั้งแต่ปี 1999 เลยนะครับสะท้อนถึงความกังวลทางด้านนโยบายทางการคลังนะครับแล้วก็ความสามารถของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า
อืม
BOE เนี่ยที่จะสามารถควบคุมเงินเฟ้อได้หรือเปล่า
ขณะเดียวกันนะครับส่วนต่างผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นที่แคบลงอย่างต่อเนื่องนั้นยังเป็นปัจจัยหนุนต่อค่าเงินเยนเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามคู่เงินอย่าง
อา
UJ ตอนนี้นะครับก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบระหว่างช่วงประมาณ154ถึง157เนื่องจากกิจกรรมในตลาดออปชันนั้นก็ยังคงซบเซานะครับแล้วก็สะท้อนว่าตลาดเนี่ยยังรอปัจจัยใหม่ที่ชัดเจนก่อนเลือกทางนั่นเอง
อา ใช่นะครับ ถูกต้องนะครับ
นะครับส่วนค่าเงินดอลลาร์ออสเตรเลีย
อืม
ก็เคลื่อนไหวทรงตัว เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับวันนี้หลังจากปรับแข็งค่ามาแล้ว2วันติดต่อกัน
ใช
นะครับโดยนักลงทุนเนี่ยก็เริ่มชะลอการลงทุนแล้วก็รอดูการประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า
่นะครับ
CPI เดือนพฤศจิกายนของออสเตรเลียนะครับซึ่งจะมีกำหนดเผยแพร่ในวันพุธนี้อย่างไรก็ตามนะครับฝั่งดอลลาร์ออสเตรเลียนะก็ยังคงมีปัจจัยหนุนอยู่บ้าง
อา
นะครับโดยมีนักสำรวจนะครับหรือว่านักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำเนี่ย จาก Australian Financial Review นะครับก็ระบุว่า RBA นั้นอาจจะยังดำเนินการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่อง
อาใช่นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะซึ่งส่งผลให้ตลาดเนี่ยเริ่มที่จะคาดการณ์นะครับว่า
นะครับก็ อืม
RBA เนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้
ครับผม
อีกครั้งอย่างน้อยเนี่ย2ครั้งเลย
อืม
นะครับขณะเดียวกันนะครับปัจจัยจากจีนเนี่ยเขายังคงมีบทบาทต่อทิศทางของดอลลาร์ออสเตรเลียด้วยนะครับโดยดัชนีตัว
ครับ
PMI นะครับภาคบริการของจีนเนี่ยจาก Rating Dog เนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงนะครับสู่ระดับที่ 52.0 นั่นเองนะครับในเดือนธันวาคมจาก
ครับผม
52.1 นั่นเองนะซึ่งก็
อืม
จะเห็นได้ว่ามีการปรับตัวลงเล็กน้อยเท่านั้น
ครับ
นะครับในเดือนก่อนหน้านี้ขณะที่ PMI ภาคการผลิตนะครับมีการขยับขึ้นมาเหนือระดับที่ 50.1 นั่นเองนะครับสะท้อนถึงภาพเศรษฐกิจของจีนเนี่ยที่มีการฟื้นตัวแบบต่อเนื่องเลยนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจนะครับของจีนเนี่ยที่ยังมีเป็นตัวแปรสำคัญนะครับต่อดอลลาร์ออสเตรเลียด้วยนะครับเนื่องจากเป็นคู่ค้าหลักเนาะของดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับในช่วงนี้
อืม ครับผมและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รวบรวมมานะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูข่าวในตารางกันบ้างนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อืม ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับก็โอ้ก็
โอ้โฮ
ค่อนข้างไม่มีอะไรเลย
มีแต่ไฟเหลืองนะครับซึ่งก็อย่างที่เราได้บอกไปว่ามี
อืม
PMI เนาะแล้วก็ PMI รวมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็น Final แล้วก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดก็เก็งกันไปแล้ว
อืม
ส่วนรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดอันนิดๆหน่อยๆก็คงไม่ได้ต่างจากเดิมมากมายนักนะครับในช่วงนี้
ครับผม ใช่ เพราะตัวเลขเนี่ยก็ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไรมาก
ไม่ได้พลิก ไม่ได้พลิกโผอะไรขนาด
ใช่
นั้น
นะครับก็
นะครับ
อาจจะเล่นตามเทคนิคเสียมากกว่านะครับสำหรับวันนี้
ใช่นะครับในช่วงนี้
เนาะ อา
แล้วก็ วันพุธก็อาจจะมีเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งกันนะครับสำหรับวันพุธเนาะ
อา วันพุธ เดี๋ยวค่อยไปดูพรุ่งนี้
ใช่นะครับเดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์กราฟกันเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถวางแผนการเทรดอย่างไรได้บ้างนะครับ
นะครับ สำหรับคู่เงินแรกนะครับเดี๋ยวเราไปแวะดู DXY กันก่อน
อานะครับ
นะครับซึ่ง DXY เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า
มีการปรับตัวขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าโดน
เขา อืม
reject ราคาแถวๆ 98.6 เนาะ
ใช่
แล้วก็มีการปรับตัวลดลงมาซึ่งถ้ายังยืนไม่ได้อยู่อย่างนี้เนี่ยก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงมาอีกได้อีกนะครับซึ่งก็ส่งผลให้ทำให้คู่เงินต่างๆที่เป็นคู่เงินEU UJ อะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้มีความผันผวนได้นะครับผม
อืแต่ถ้าเขาลงมาแล้วไม่สามารถยืนแถวๆ98ถึง 97.8 ได้เนี่ย
อืม
ก็อาจมีสิทธิ์ลงต่อนะ
ใช่นะครับ
อา
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย
แล้วก็แท่ง
4ชั่วโมงนะครับ
4 ชั่วโมงเนี่ย
เหมือนจะแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วนะครับ
แดงมาเลย แล้วใกล้จะ11โมงอยู่แล้ว
ใช่
อีกแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
น่าจะปิดกันแดงแบบนี้ไม่ยากนักนะสำหรับตัว
อืม
DXY นะครับ
อันนี้เราพามาดูกันก่อนเนาะเพราะว่าเรามาดูกันก่อนว่าความน่าจะเป็น
อา ใช่
เราก็จะเล่นตามโมเมนตัมนะครับก็เราจะอยู่ตรงข้ามกับดอลลาร์
อืมนะครับเนื่องจากเขา
นะครับในช่วงระยะสั้นๆก่อน
ใช่นะครับไปดูคู่เงินแรกของเรานะครับสำหรับคู่เงินอย่าง
นะครับ อืม
EU เนาะซึ่ง ราคาณปัจจุบันเนี่ยมีการกลับขึ้นไป test ใหม่
ครับ
นะครับที่ 1.172
อืม
ก็อย่างที่เราบอกไปก็คือถ้าดอลลาร์กลับอ่อนตัวลงเนี่ยแสดงว่าคู่เงินอย่างยูโรเนี่ยก็น่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
ใช่ นะครับก็ โซนนี้เนี่ยเขาก็ได้เบรกไปแล้ว
อืมใช่
นะครับก็ตอนนี้ก็ติดอยู่ประมาณ
นะครับ
1.1736 นะครับถ้า จะให้ดีนะครับเราอาจจะใช้โซนนี้เป็นจุดเข้า
ใช่นะครับ
นะครับ Buy Limit ขึ้นไป
อืม
นะครับแล้วก็ SL เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.1688
ครับผม
นะครับ
ก็สลับกันไปเนาะสำหรับตัว SL กับ TP นะ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเล่นสั้นนะก็เก็บ TP ที่ High เดิมมันก่อนก็ได้นะครับที่ 1.175 นะฮะส่วน TP ที่2เนี่ยก็ใกล้ๆกันนะครับ
หรือจะเอาตรงนี้เป็นโซนก็ได้
ประมาณ ก็ได้เหมือนกันนะครับ
นะครับ ถ้าไม่เอา TP1 TP2 เอาแถวๆนี้เป็นโซนแล้วก็
นะฮะ แล้วก็กะเอาเองแล้วกันนะครับ
โอเค
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ GU นะครับสำหรับ GU นะฮะก็มีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างโอ้โหเกิน
อืม
TP1 ไปที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
น่าจะเบรกขึ้น 1.35 ได้ไม่ยากนักนะครับ
ก็อาจจะใช้โซนแถวๆนี้
นะฮะ
ถ้าเขาลงมาอีกเนาะถ้าเขาลงมาอีกนะอาจจะแบบ
นะครับ
ปึ๊กแล้วก็ขึ้นไปเลยก็ได้
ลง ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า
แต่เอานี้ปลอดภัยกว่า
ใช่นะครับ โซนที่เราจะเข้าก็คือ 1.352 นะครับถึง 1.351 ประมาณนี้นะครับ TP ก็ High เดิมมันก่อนนะครับส่วน SL เนี่ยอยู่ประมาณครึ่งแท่งตัว bullish เก่าก็คือ 1.348 นะครับ
ครับผม ใช่ ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้
แต่ถ้าเขาเบรกไปได้เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ไปได้ไกลกว่านี้อีก
1.36 นี่ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
นะครับก็ ค่อยๆดูเอาแล้วกัน
ใช่นะครับ
เนาะ อย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะครับถ้าเขาเบรกไปแรงๆเนี่ย อาจจะไปต่อได้
ใช่นะครับผมไปดูกันต่อที่ UJ นะครับ UJ ก็ยืนไม่ไหวเนาะอย่างที่เราบอกไปก็คือเงินเยนเนี่ยเขามีการแข็งค่าขึ้นนะครับทำให้คู่เงินอย่าง
อืม
UJ เนี่ยมีการปรับตัวลดลงด้วยนะครับในช่วงเช้าเนาะก็ น่าจะลงต่อได้นะครับ
โอ้ แต่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสวยนะ
ใช่นะฮะ
แต่ก็ อาจจะใช้ได้นะครับโซนนี้
อีกสักรอบนึงก็ได้เหมือนกัน
อา โซนนี้นะครับที่ 156.54 นะครับถึง 156.82
ครับผม
นะครับถ้าราคากลับเข้ามาอีกสักรอบหนึ่งเนี่ย เราอาจจะ sell limit ลงมานะครับแล้วก็ TP1 อยู่ที่ประมาณ 156.11 นะครับ
ประมาณนี้
TP ที่ 2ก็ 155.79
ใช่นะครับ
นะครับ SL อยู่ที่เท่าไหร่
SL ก็อยู่ประมาณ 157.17 แล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็เกือบๆ High เดิมแล้วกันนะครับก็ไม่อยากให้มันขึ้นไปสูงขนาดนั้นนะถ้าจะลงต่อนะ
แต่ถ้าแผนผิดพลาดก็ SL ตามระเบียบ
ใช่นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาปรับ
นะครับ
แก้กันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ใช่
สำหรับ UCAD นะครับไม่ลงมาเลยนะครับก็ปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ยืนราคาที่ 1.375 ได้นะครับ
UCAD UCAD
นะฮะแต่ว่ามีแรงขายกลับเข้ามานะ แรงขายกลับมาก็ ดูมีทรงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่เราบอกไปว่าดอลลาร์เขาน่าจะอ่อนลงก่อนในระยะสั้นเนาะอย่างที่เราดู DXY ไปช่วงต้น
อืม
นะครับเราก็อาจจะเล่นตามโมเมนตัมที่เราบอกไป นะ
ครับก็โซนนี้จริงๆก็ถ้าเขากลับมาอีกสักรอบหนึ่ง นะครับก็ถ้าจะลงต่อไม่ควรหลุด
ใช่นะครับ
จริงๆไม่ควรมาถึง 1.3802 ด้วยซ้ำ
ใช่นะครับ
นะครับแต่เราก็จะใช้โซนนี้นะครับเป็นจุดเข้า
เราก็จะเล่นสั้นกันนะฮะเก็บกันสั้นๆไปก่อนละกันเนาะก็ sell ลงมา 1.378 ประมาณนี้นะครับโซนที่เราได้ตีเอาไว้นั่นแหละแล้วก็เก็บ TP ที่ 1.374 กันก่อนละกันนะครับใกล้ๆนะฮะ
แต่ดูนี้ค่อนข้างไกล
นะฮะแต่จริงๆก็ ไปได้นะไม่ไกลนะ ประมาณนี้ TP 1เนี่ยอาจจะได้แต่ TP ที่2เนี่ยอาจจะไกลไปนิดนึงนะฮะ
อาจจะต้องลุ้นเอา
ต้องลุ้นนะครับ
นะครับแต่ถ้า ดอลลาร์ยังอ่อนอยู่งี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ลงมาเรื่อยๆเลย
ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ใช่นะครับ
เพราะเวลา CAD เขาลงมาแรงเนี่ยก็ แรงเอาเรื่องอยู่นะ
ใช่นะฮะ นะครับ
อา
ประมาณนี้แล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ยูฟรังนะครับยูฟรังเพิ่งจะกลับเข้ามาเข้าโซนแต่ว่า ดูจากที่เราวิเคราะห์ไปแล้วก็ข่าวที่เข้ามาเนี่ยดอลลาร์เขาน่าจะอ่อนนะครับซึ่งโซนตรงนี้เนี่ยอาจจะรับไว้ไม่ไหวนะฮะ
อืม หรืออาจจะ Sideway
ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าแนวต้านเนี่ยอยู่ที่
อา
0.7 96 ถึง 1 0.797 นะครับส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.791 เนาะ
อืม
ก็อาจจะเป็น sideway ออกข้างไปก่อนก็ได้นะครับใครจะรู้เนาะก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ใช่
อันนี้ให้เป็นข้อสังเกตก่อนละกันนะ
ก็ถ้าเขาไม่สามารถเบรก ลงไปได้เนี่ยก็ สามารถ Buy ขึ้นไปนะครับแล้วก็ TP ตรงกลางได้นะครับก็เล่นเป็น
ใช่นะครับ
Sideway ไปก่อน
ใช่ครับ
นะครับหรือถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยอาจจะรอให้เขาเบรกไปทางใดทางหนึ่งก่อนแล้วค่อยมา follow กันอีกทีแล้วกัน
ถูกต้อง ได้เหมือนกันนะครับ
นะครับ แต่ RSI เนี่ยก็ ค่อนข้างต่ำนะแต่ก็ยัง
ใน1 ชั่วโมงนะฮะ
ต่ำกว่านี้ได้อีก
ใช่นะครับประมาณนี้ให้เป็นข้อสังเกตแล้วกันเนาะ
นะครับ ก็ ระมัดระวังกันด้วย
ใช่นะครับ
อืม
ไปดูกันต่อที่ AU นะครับ AU อันนี้
โอ้โฮ
โอ้โหเข้ามาเข้าโซนปุ๊บแทงทะลุขึ้นไปเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับ
ยังสวยเลย อันนี้คือแบบสวยจัดเลย
โอ้โหไม่หลุดด้วยนะครับ
ปึ๊บ ถ้าใครอะปึ๊บอะไม่รอแท่ง confirm ก็ confirm ให้แล้ว
ใช่ ไปอีกนะครับ
ปับ buy โอ้โฮ
โอ้โหอิ่มๆกันนะสำหรับตัว AU นะครับ
อืม
ก็อย่างที่เราบอกไปว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนลงก่อนในระยะสั้นๆนี้นะครับซึ่งดูจากตัวแท่งเทียนแล้วนะครับแล้วก็ตัวเศรษฐกิจภายในประเทศของเขาเนี่ยเขาน่าจะไปต่อได้ไม่ยากก็คือมีการน่าจะแข็งค่าขึ้นได้อีกนะฮะ
ครับ ก็อาจจะมาใช้ แถวๆนี้นะครับที่
นะฮะ
0.6709 นะครับถึงประมาณ
ใช่นะครับ
0.6698
ครับผมนะฮะ
ประมาณนี้
ให้โซนไปแล้วกันประมาณนี้ใกล้เคียงกันนะครับ
เออ
ลองปรับใช้ดูแล้วกันนะครับอาจจะไม่เป๊ะมากนะครับก็
ใช่
รอดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะฮะส่วน EP เนี่ยก็เก็บไฮเดิมมันก่อนก็ได้นะครับส่วนTP ต่อไปเนี่ยน่าจะต้องรอเขาเบรกตรง 0.672 นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็รอดูว่าแนวต้านอันต่อไปเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะฮะ
ใช่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ
ประมาณนี้
AU ส่วน NU
NU ก็จะโอ้โห <chuckles> อันนี้ก็ไปเหมือนกันนะครับก็เมื่อวานบอกว่าถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้เนี่ยสามารถบายขึ้นไปได้เลยนะครับแล้วก็เก็บ
อืม
TP ข้างบนซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้นะฮะ
ค่อนข้างมีแรงซื้อเยอะเลย
ใช่นะครับผม
นะครับ ก็ NU เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับก็อาจจะ รอย่อ buy
นะฮะ
นะครับก็รอย่อ buy นะครับอาจจะใช้โซนเดิมก็ได้ นะครับหรืออาจจะขยับขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับแถวๆ
ใช่นะครับ
0.578
นะฮะสำหรับใครที่เล่นสั้นเนาะก็อาจจะหาโซนได้ แม่นกว่านี้นะฮะ
อืม
ประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้ให้โซนไว้เฉยๆเนาะก็ลองพิจารณากันดู
ก็จริงๆ ก็เหมือนเขาจะ มาทดสอบอะแหละ
เออใช่
แต่ก็ ไม่แน่อาจจะมาอีกสักรอบก็ได้แล้วค่อยขึ้นไปเลย
อืม ก็เป็นไปได้นะครับ
อะไรอย่างงี้
เพราะว่าตลาดใหญ่ๆอย่างตลาดยุโรปเนี่ยก็ยังไม่เปิดดีเนาะแล้วก็รวมไปถึงตลาดตัวอเมริกาด้วยนะครับ
อืม มานี่โซนก็อยู่ที่ 0.579 นะครับถึง
อืม
0.577 นะครับ TP ก็อยู่ที่
ครับผม
0.581
อา
SL อยู่ที่ 0.576
ใช่ครับ
ครับ
นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้แล้วก็แผนทั้งหมดด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว
อืม
DXY เนี่ยอาจจะยังไม่มีข่าวอะไรสำคัญที่ไปหนุนค่าเงินดอลลาร์เขาขนาดนั้น
ครับ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ติดตามดูปัจจัยภายนอกให้ดีแล้วกันนะครับนะทั้งข่าวที่ว่าทรัมป์จะทำอะไรต่อเนี่ยก็มีผลอยู่พอสมควร
อืม ครับ
นะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่มานา Forex เราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด